มา test ตัวนี้นะครับ กากบาทถอดล้อแบบพับได้ มันจะถอดได้จริงหรือเปล่านะครับ แกะออกมานะครับ เราจะสวมตรงนี้เข้าล็อกนะครับ แกะออกมาจะสวมตรงนี้เข้าล็อกปุ๊บ มันจะเป็นกากบาทแบบนี้ไปแล้วพับนะครับ นี่นะครับ พับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาหาเบอร์ก่อนนะว่าของผมใช้เบอร์ไหน โอเค ใช้เบอร์นี้ เราก็ล็อกครับ ปึ๊บ เดี๋ยว โอ้ย สบายสบาย เนี่ยครับ น็อตล้อเดิมๆนะครับ ยิงมาจากไทยพัฒน์ <laughs> ยังไม่เคยแกะเลยครับ แกะลองพร้อมๆกัน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ สำหรับกากบาทตัวนี้นะครับ กากบาทแบบพับได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มีเบอร์อะไรบ้างเนี่ย 17 19 21 23 นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ปักตะกร้าไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย มันจะไม่เปลืองพื้นที่นะครับ ถ้าเป็นกากบาทธรรมดามันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะพับ เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ